สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 310 นะคะ เป็น EP ที่ 310 เป็น EP ฉบับปัจจุบัน วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 นะคะ วันนี้มี 2 ราคาด้วยกันนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 1 ถึง 4 นะคะ รายการที่ 1 ถึง 4 รายการละ 400 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 5 ถึงรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 5 ถึงรายการที่ 27 รายการละ 300 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่งเพิ่ม 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์ติดต่อค่ะ สายด่วนสายตรงค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะพี่ๆนะ หากฟังไม่ทันฟังไม่ชัดเจนนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนได้นะคะพี่ๆนะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องของน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 เป็นพับปิดตานะคะ ปิดทองค่ะด้านหน้านะคะ รายการที่ 1 400 บาทนะคะ รายการที่ 1 400 บาทค่ะ นี่นะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่ 1 นะคะพระปิดตาค่ะ 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ รายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ 400 บาทนะคะสำหรับรายการที่ 2 ค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ 400 บาทนะคะ รายการที่ 2 ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็น 3 อดีตเจ้าอาวาสวัดหนังนะคะ รายการที่ 3 400 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ 2515 ค่ะพี่ๆสำหรับรายการที่ 3 นะคะ 400 บาทค่ะ 3 อดีตเจ้าอาวาสนะคะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 พระปิดตานะคะ มีรอยจานล้อมรอบนะคะ องค์นี้รายการที่ 4 ค่ะ พระปิดตา 400 บาทค่ะ ด้านหลังนะคะ รอยจานแน่นๆเลยค่ะพี่ รายการที่ 1 ถึง 4 รายการละ 400 บาทนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อไปนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 เป็นต้นไปราคา 300 บาทนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ 5 300 บาทค่ะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP 310 นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ จะโทรสายด่วนหรือจะแอดไลน์ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ฝังตะกรุดค่ะ หลวงปู่ทวดฝังตะกรุดนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆองค์นี้สำหรับรายการที่ 6 นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เหรียญหลวงพ่อกั่นลงยาค่ะ รายการที่ 7 พ่อกั่นลงยานะคะ ด้านข้างค่ะพี่ๆองค์นี้สำหรับรายการที่ 7 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นลงยาค่ะ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 8 พระปิดตานะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินนะคะ แจ้งน้องได้เลยนะคะ จัดส่งฟรีตั้งแต่รายการแรกเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆนะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ จัดส่งของให้ทุกวันนะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่ 9 ค่ะ ถัดไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 10 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะสำหรับรายการที่ 10 ค่ะ ใต้ฐานค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 เป็นพระปิดตาเก่าๆค่ะ รายการที่ 11 พระปิดตานะคะ 300 บาทนะคะ นี่ค่ะ พระปิดตา 300 บาทค่ะพี่ๆรายการที่ 11 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 12 เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 12 ค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบจับข้างนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ถัดไปนะคะพี่ๆนะ รายการต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ 300 บาทนะคะพ่อปานขี่ไก่องค์นี้นะคะ น่าจะเป็นเนื้อดินเก่าๆนะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 นะคะ เหรียญพระครูประกาศิตธรรมคุณค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ ด้านข้างค่ะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งน้องได้เลยนะคะ รับชมดูก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้ง EP 310 ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณค่ะ รายการที่ 16 นะคะ รูปหล่อโบราณค่ะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 ค่ะพี่ๆ ใต้ฐานค่ะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนได้เลยนะคะ วันนี้เวลาวางกล้องแล้วไม่ค่อยชัดเจน ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 หลวงปู่ทวดเสียนโตค่ะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะค่ะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะสำหรับรายการที่ 18 ค่ะพี่ๆ พระปิดตาค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เป็นพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 19 นะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 19 นะคะพี่ๆนะ 300 บาทค่ะ มีบริการเก็บปลายทางเราก็โอนเงินนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ๆนะ ปู่ไข่องค์นี้นะคะ รายการที่ 20 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 หลวงปู่เอี่ยมค่ะ เลี่ยมกรอบจับข้างนะคะ กรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 21 ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆ นี่นะคะ ขออภัยนะคะ วางกล้องแล้วไม่ค่อยโฟกัสนะคะพี่ๆนะวันนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมธรรมขันธ์ค่ะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อเดิมธรรมขันธ์นะคะ วัดหนองโพค่ะ นี่ค่ะ สำหรับรายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่ 23 หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆ สวยๆเลยนะคะสำหรับรายการที่ 23 นี้นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ รายการที่ 24 เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ สำหรับเหรียญกรมหลวงนะพี่นะ รายการที่ 24 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 พระปิดตานะคะ ปิดทองนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 25 300 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่ 25 ค่ะพี่ๆ พระปิดตานะคะ ปิดทองนะคะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่ 26 เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 26 300 บาทนะคะ ถัดไปรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการที่ 27 เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ 1 ถึง 4 นะคะ รายการที่ 1 ถึง 4 รายการละ 400 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 5 ถึงรายการที่ 27 นี้นะคะ รายการที่ 5 ถึงรายการที่ 27 นะคะ รายการละ 300 บาทเหมือนเดิมนะพี่นะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งน้องได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อค่ะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ หรือจะปิดด่วนโทรสายด่วนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะพี่ๆนะ EP นี้มี 2 ราคาด้วยกันนะคะ ฟังให้ดีฟังให้ชัดเจนนะคะสำหรับ EP นี้ผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะกราบสวัสดีค่ะ